ลองไปอยู่ในรองเท้าของเขาสิ คือพูดง่ายว่าคือลองไปเป็นตัวเขาหน่อยสิ ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ย มันจะทำให้เราเกิด empathy มากขึ้น พยายามทำความเข้าใจตัวเองด้วย และเข้าใจคนที่เรากำลังสนทนาด้วย เราคิดอะไร เรามีสติอยู่กับปัจจุบันในการคุยกับเขาอะเราก็ลองทำความรู้สึกที่แบบไม่ใช่อคติ พยายามทำความรู้สึกว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่อีกคำที่เขาใช้คือ in your head เข้าไปอยู่ในตัวเขาแบบสิงเข้าไปเป็น DNA เขาเลยสิ ลองคิดซิว่าเราเป็นเขาเนี่ย เราจะมีปฏิกิริยาแบบไหน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกลารีวิวนะคะ สะท้อนมุมมองชีวิตกับแนวคิดที่แตกต่าง EP นี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่เรียกว่า Rapport: The Four Ways to Read People นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าคำว่า Rapport แปลว่าอะไร Rapport ก็คือ R A P P O R T นะคะ มันแปลว่าสายสัมพันธ์ ความเห็นอกเห็นใจก็ได้นะคะ ซึ่ง Rapport: The Four Ways to Read People เนี่ยนะคะ เป็นหนังสือที่จะมาเผยความลับการสร้างความสัมพันธ์ และสานความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนแน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวเราเองนะคะ เพื่อนสนิทของเรา แฟนเรา เพื่อนร่วมงาน เจรจาต่อรองทางธุรกิจ แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเนาะหรือว่าท้าทายที่เราต้องใช้แบบหูกลยุทธ์ชั้นเชิงที่แยบคายในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็น interpersonal skills นะคะ ก็คือทักษะในการปฏิสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์กับผู้คน ซึ่ง AI มาแทนเราไม่ได้นะคะ เลยทำให้เป็นหนังสือที่ผิงคิดว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ โดยเฉพาะเขาเอามาเปรียบเทียบกับสัตว์ 4 แบบ เขาบอกว่าในการเจรจาหรือสนทนาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันมีอยู่แค่ 4 ประเภทของการ สื่อสารนั่นแหละเนาะ ซึ่งเขาจะเทียบกับสัตว์ 4 อย่าง ก็คือที่ 1 คือสัตว์สิงโตเนาะ เราจะเป็นสถานะของสิงโตในครั้งนั้นก็ได้เนาะ หรือเราจะเป็นหนู เราจะเป็นลิง เราจะเป็น T-Rex ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราได้มาเรียนรู้ 4 ประเภทนี้แล้ว เราก็จะรู้ว่าเราจะทำตัวอย่างไร หรือเราจะรับมืออย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเล่มนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือขายดีเหมือนกันนะคะ คนเขียนนะคะมี 2 ท่านเนาะ ก็คือคุณลอเรนซ์แล้วก็คุณเอมิลี่นะคะ 2 ท่านนี้นะคะประวัติน่าสนใจมากๆเลย เพราะเป็น2ท่านที่คอยฝึกนะคะ พวกตำรวจ FBI CIA เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัว ปัญหาความรุนแรง การข่มขืน การทารุณกรรมต่างๆนะคะ รวมไปถึงการเจรจาต่อรองตัวประกัน ผู้ก่อการร้ายนะคะ ถ้าสองท่านนี้เนาะเป็นนักวิจัยซึ่งทำงานด้านจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทำให้เขาเนี่ยได้ตกผลึกเนาะเป็นโมเดลขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนะมันมีหลักการหลักๆอยู่แค่ 4 อย่าง เขาใช้คำว่า hear เนาะ H E A R hear นะคะแต่ไม่ใช่แปลว่าฟังนะ เป็นตัวย่อเนาะของหลักการ 4 ข้อ รวมทั้งมีการเอาตัวอย่างของสัตว์แต่ละประเภทเนาะมาเปรียบเทียบให้เราเห็นด้วยนะคะว่าการสนทนาในโลกนี้มีอะไรยังไงบ้าง ซึ่งทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ อันแรกเขาบอกว่า rapport is the ability to form meaningful connections with people quickly นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่า rapport ก็คือการสร้างหรือการสานความสัมพันธ์หรือสายสัมพันธ์เนี่ยนะมันเป็น ability มันเป็นทักษะเนาะที่เราเนี่ยพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่านะคะกับผู้คนในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพราะเขาบอกว่าสายสัมพันธ์ที่ดีที่ลึกซึ้งเนี่ยนะคะมันจะทำให้คนนั้นน่ะไม่เป็นปฏิปักษ์กับเรา ไม่พยายามโกหกเรา ไม่พยายามทำร้ายเราเฮ้ยแล้วเราจะสร้างไอ้ rapport นี้ได้ยังไง ก็คือเราต้องสร้างให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่จริงใจ เขาใช้คำว่า authentic connection นะคะ คือเมื่อไหร่เราสามารถทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้อย่างจริงใจจริงๆเนี่ยนะคะ เราจะไม่เจอปฏิกิริยาของการจู่โจม หักหลัง หลอกลวง อะไรแบบนี้นะ ซึ่งทุกคนก็ต้องการสิ่งนั้นเนาะเพราะนั้นก็น่าสนใจจริงๆนะคะ อีกคำหนึ่งเขาบอกว่า rapport is all about maintaining respect, dignity and compassion for others regardless of how they are behaving towards you แปลว่าอะไร ก็แปลว่า rapport เนี่ยก็คือการสานสัมพันธ์เนี่ยนะ มันคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องของความเคารพ เรื่องของศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ของเรา แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความรักความเมตตานั่นแหละนะคะ ถ้าเรามีคีย์เหล่านี้นะ แล้วเราก็ไม่ได้สนว่าคนนั้นจะปฏิบัติกับเรายังไง แต่เรายังคงให้ 3 อย่างนี้คือ respect dignity แล้วก็ compassion เนี่ย เราจะสามารถสร้างไอ้ rapport ตัวเนี้ยขึ้นได้นะคะ ก็คือเราจะสามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่ยืนยาวที่แน่นแฟ้นแล้วก็จริงใจขึ้นได้เนาะ ซึ่งมันจะมี four cornerstones นะคะของ rapport อยู่เนาะ ก็คือ 4 ปัจจัยหลักในการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีนี่แหละ อันที่ 1 ก็คือ honesty อันที่ 2 คือ empathy อันที่ 3 คือ autonomy อันที่ 4 คือ reflection หรือเขาย่อเป็นคำว่า hear H E A R ซึ่งแปลว่าฟังเนาะ แต่ไม่ใช่ hear แบบนั้นเนาะนี่มันเป็นคำย่อเนาะ ซึ่งมันก็เลยจะใช้คำว่าจะเรียกว่า hear ก็ได้นะคะคำแรกเนาะ honesty แปลว่าอะไร ก็คือความซื่อสัตย์ไงนะคะ เขาบอกว่าความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะในการสื่อสาร จงสื่อสารด้วยความจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ ด้วยคำพูดที่ตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยเราจะเข้าใจว่าอะไรตรงไปตรงมา เราก็เลยขาดศิลปะในการพูดป่ะ เราก็จะแบบพูดขวานผ่าซากเกินไป พูดห้วนๆอะไรเงี้ย ซึ่งเขาบอกไม่ใช่นะ การพูดที่เคลียร์เนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพูดก้าวร้าว หรือพูดแบบห้วนๆไม่ใช่นะคะ แต่เราเนี่ยพยายามมีความจริงใจ จริงใจก็คืออะไร เราพยายามพูดความจริง มีความซื่อสัตย์กับคู่สนทนานึกออกปะไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายในการแบบพยายามทำให้เขาเข้าใจผิดไปหลอกลวงเขาอะไรเงี้ยไม่เอาเขาบอกข้อแรกเลยเนี่ยในการสร้าง rapport คือต้องมี honesty ก่อนเลยนะคะ แล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีด้วยนะคะสมมุติว่าคู่สนทนาพยายามทำลายการสนทนาครั้งนี้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะสามารถทำให้การสนทนานี้มันลื่นไหลได้เนี่ยเราต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้ดี เราไม่งั้นเราจะหลุดจากเป้าหมายแน่นอนเลยนะคะ เขาก็เลยมีคีย์เล็กๆอีกนิดนึงตรงนี้เนาะ อันที่ 2 ก็คือ empathy นะคะ ซึ่งเราพูดกันเยอะได้ยินกันเยอะเนาะ บางทีคนไทยก็ใช้คำว่าเห็นอกเห็นใจเนาะ หรือจะใช้คำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราอาจจะถูกต้องมากกว่านะคะ ซึ่งเขามีหลักย่อยๆของ empathy อยู่อีก 3 ข้อ เขาบอกว่า knowing yourself เขาบอกว่า in your shoes แล้วก็เขาบอกว่า in your head นะคะ โดยความหมายทั้งหมดทั้งปวงเลยนะ ก็คือพูดได้ง่ายว่าเวลาจะสนทนากับใครเนี่ยพยายามทำความเข้าใจตัวเองด้วย และเข้าใจคนที่เรากำลังสนทนาด้วย การจะเข้าใจตัวเองเนี่ยคือเราต้องมีสติ รับรู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร เราคิดอะไร เราชอบไม่ชอบอะไร เรากำลังอารมณ์ขึ้นไหมเนี่ยเราต้อง knowing yourself ก็คือพูดง่ายว่าเรามีสติอยู่กับปัจจุบันในการคุยกับเขาอะถ้าเราพอจะรู้ตัวนะว่าตอนนี้เฮ้ยเราเริ่มไม่ชอบแล้วเว้ยตอนนี้เราเริ่มไม่โอเคแบบกำลังกลัวหรือกำลังกังวล อย่างเงี้ยพอเรารู้มีสติรู้ตัวเนี่ยมันทำให้เราเกิด empathy กับคนนั้นได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ตัวตอนนี้แล้วเราก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นึกออกไหมอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยมี empathy ที่น้อยลงนะคะ แล้วการมี empathy คืออะไรก็คือการเมื่อเราเข้าใจตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรในขณะนี้แล้ว เราก็ลองทำความรู้สึกที่แบบไม่ใช่อคติเขาบอกว่าห้ามใช้อคติเลยนะ แล้วก็อย่าไปด่วนตัดสินคนนั้นด้วยนะ พยายามทำความรู้สึกว่าเขาคิดอะไรอยู่ พยายามทำความเข้าใจจริงๆ โดยการพยายามเป็นเขา เขาถึงใช้คำว่า in your shoes นึกออกไหมคะ พอฝรั่งเขาจะมีสำนวนว่า to be in someone's shoes เนี่ยแปลว่าลองไปอยู่ในรองเท้าของเขาสิ คือพูดง่ายว่าคือลองไปเป็นตัวเขาหน่อยสิ ว่าเขามีกระบวนความคิดนะคะ หรือมีคุณค่าหรือมีหลักการดำเนินชีวิตอย่างไงนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจเขาเนี่ย มันจะทำให้เราเกิด empathy มากขึ้นนะคะ แต่อีกคำที่เขาใช้คือ in your head แปลว่าอะไร คือหนักกว่า shoes ไง คืออยู่ใน shoe มันอยู่ในที่รองเท้าใช่ปะอันนี้คือแบบเข้าไปอยู่ในตัวเขาแบบสิงเข้าไปเป็น DNA เขาเลยสิ ลองคิดซิว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ย เราจะมีปฏิกิริยาแบบไหนนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจในระดับนั้นเนี่ย แน่นอนเราจะต้องชนะการสนทนาชุดนั้นแน่นอนนะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหม มันต้องฝึกเนาะ มันไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าการมี empathy ที่ดีเราต้องอดทนให้ได้ด้วยนะในการฟังเขาอย่างจริงใจ ซึ่ง ability ในการฟังเนี่ย ทักษะในการฟังเนี่ยมันไม่ง่าย คนเราเนี่ยชอบอะไร ชอบพูด ชอบ input ยังพูดไม่เสร็จเลย เราก็อยากจะแบบตัดสินและอยากจะแบบรีบแนะนำเขาเลยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเราอาจจะต้องฟังบริบทนั้นๆ ให้มันครบถ้วนจริงๆก่อน Empathize เขาให้เต็มที่ก่อน แล้วค่อยจะว่ากันจะคิดยังไงจะตัดสินอะไรจะแนะนำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเขาแนะนำว่าใจเย็นๆค่อยๆนะคะ ยังไม่ต้องรีบไปแนะนำมากก็ได้ในบางโอกาสนะคะ อันที่ 3 autonomy นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าอิสระเสรี คนเราทุกคนชอบทำไมคะ ชอบมีโอกาสได้คิดเอง ตัดสินใจเอง เลือกเอง ขอ choice หน่อยนึกออกไหมเราอย่าทำให้ใครรู้สึกว่าอะไร รู้สึกถูกกดดัน รู้สึกแบบถูกควบคุม รู้สึกเฮ้ยกำลังถึงทางตันนึกออกปะแบบรู้สึกแบบไม่มีทางเลือกอย่างเงี้ยเพราะเราทำอย่างนี้เนี่ยนะมันจะทำให้เราไม่ได้ใจเขาแน่นอนนะคะ เพราะเขาบอกว่าทุกคนควรจะมีสิทธิ์นะคะในการเลือกหนทางเดินของตัวเอง ตัวเราเองก็ไม่ชอบให้ใครบังคับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสนทนากับใคร แล้วเราไปทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังถูกบังคับ ถูกชักจูงโน้มน้าว แล้วเขาปฏิเสธไม่ได้ เขาไม่มี choice อะไรให้เลือกเลยแบบเนี้ยเขาจะเกิดความรู้สึกทำไมอึดอัดรู้สึกถูกข่มขู่รู้สึกแบบไม่โอเคอะรู้สึกเครียด อย่างเงี้ยเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราได้ไง เขาก็จะไม่อยากคุยกับเราถูกไหมนี่เป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยบางคนมีอารมณ์แบบประมาณว่าเดี๋ยวฉันช่วยตัดสินใจให้นะจ๊ะเฮ้ยซึ่งเราแบบปรารถนาดีนะ แต่แบบ ใช่หรอ ต้องไหมไม่ต้อง <laughs> นึกออกไหมคือบางทีเรารู้สึกว่าเอ้นี่มันตัดสินใจง่ายๆเดี๋ยวฉันตัดสินใจให้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่บางทีแบบแค่แม้กระทั่งเลือกอาหารให้กินน่ะยังหูทะเลาะตบตีกันมาแล้วเลยมีไหมน่าจะมีนะคะใช่ไหมเราไปคุยกับกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยบางทีรู้สึกว่าเอ้เนี่ยเราก็เลือกให้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆบางครั้งเนาะในบางสถานการณ์เฮ้ยคนเราก็ชอบเลือกเอง นี่นะคะเขาเลยบอกว่าเรื่อง autonomy เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนาะเพราะว่า นะคะคนมนุษย์เราเนี่ยมันจะเกิดคำว่า reactance ขึ้น คือเมื่อไหร่เขาถูกรู้สึกว่าเขากำลังถูกกดดัน กดทับข่มขู่พวกนี้นะเขาจะเกิดปฏิกิริยาต้านขึ้นมาทันทีอันแน่นอนถูกไหมเราเองก็เป็นใช่ปะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้เกิดปฏิกิริยานั้นทำให้การสนทนานี้ smooth เนี่ยอย่าทำให้คนอยู่ในสถานการณ์นั้น อันสุดท้ายคือ reflection นะคะreflection อีกแล้วเนาะพี่ผิงก็จะพูดเรื่อง self reflection อะไรบ่อยมากเลย แต่ reflection ตรงนี้คือการสะท้อนยังไง ก็คือต้องฟังให้ดีก่อน ฟังคู่สนทนาให้ดี แล้วสะท้อนว่าเอ๊ะเมื่อกี้ที่เราฟังมาเขาพูดเขาหมายถึงอะไร เพื่อเราจะได้ต่อยอดการสนทนานั้น และทำให้เราเข้าเป้าด้วย เวลาคุยกันแล้วเนี่ย เพราะถ้าเรามีเป้าหมาย อะไรที่มันแบบเจาะจงนะเราต้องทำ reflection ให้ดีเลย เพราะมันจะทำให้เราเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งเข้าไปอีก และทำให้การสนทนานั้นจบลง อย่างสวยงามเข้าเป้าเข้าวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้นะคะเขาบอก reflection ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันนะคะ ในการที่ต้องเอามาใช้ตรงนี้เนาะนอกจากนั้นเขายังบอกว่ามันมีการสนทนาอยู่4ประเภทเนาะในโลกเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนมันจะไม่พ้น4สถานการณ์นี้นะหรือ4สไตล์นี้นะคะ ซึ่งอยากจะเริ่มที่ตัว Lion ก่อนนะคะเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในการสนทนาที่เราเป็น Lion เราเป็นสิงโต คือเราเนี่ยเป็นเหมือนเป็นผู้นำในกลุ่มนั้น เรามีอำนาจในการควบคุมเฮ้ยเราก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีนะผู้นำที่ดีเป็นยังไง ก็ต้องเปิดโอกาสให้คนเขาได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น support ให้เขาได้มีโอกาส แชร์แบ่งปันนึกออกไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ย take floor คือแบบว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้นำฉันก็แบบพูดทุกอย่างเลยรู้ทุกเรื่องเลยจ้าแบบจี้คนนั้นคนนี้ไปทั่วเลยแบบจุกจิกจุกจิกอะไรได้หมดเลยอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบตกลงคุยคนเดียวเหรอจ๊ะนึกออกไหมไม่ใช่เขาว่าการเป็นผู้นำที่ดีในวงสนทนานั้นคือคุณเป็น lion คุณควบคุมได้นะแต่คุณต้องเปิดโอกาสนะคะแล้วก็รับผิดชอบด้วยนะในวงสนทนานั้นคุณก็ต้องแบบเหมือนคล้ายๆกับ facilitate เนาะทำให้คนได้มีโอกาสแสดงออกได้มีโอกาสแบ่งปันให้รู้สึกบรรยากาศดีเป็น safe zone เขาสามารถที่จะปล่อยของออกมาได้นึกออกไหมอยากจะพูดอะไรก็แบบมีโอกาสได้พูดอะไรเงี้ยนึกออกมาทำให้การสนทนาของทั้งวงเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะอันที่2คือถ้าเกิดคุณเป็นหนูนะก็คือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องไม่ได้ควบคุมได้แล้วอะแต่เป็นสถานการณ์ที่คุณต้องยอม ต้องเชื่อฟังต้องโอนอ่อนผ่อนตามเฮ้ยอันนี้คุณต้องใช้หลักการอะไรเขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคุณจงอดทนแล้วคุณก็จงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าไปแสดงอาการแบบหยิ่งยโสโอหังกระด้างกระเดือกอะไรมากเกินไปเราลองฟังซิเราก็ลองดูซิว่าเราจะสามารถโอนอ่อน หรือว่าทำตามสิ่งนี้ได้ยังไงได้บ้างนะคะเขาบอกว่าเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นหนูนะแต่ก็ไม่จำเป็นที่คุณจะแบบต้องทำเป็นแบบว่าฉันอ่อนแอฉันแบบ sensitive ฉันแบบเฮ้ยกังวลไปหมดเลยก็ไม่จำเป็นนะความ humility หรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนกับความอ่อนแอเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ไม่จำเป็นแต่เราแสดงให้เราเห็นว่าเรามีความเคารพนะเราก็อ่อนน้อมถ่อมตนเรายอมให้อะเทคนิคนึงนะที่เขาบอกนะที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าบางทีเราคุยกันเนี่ยนะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบพูดพูดพูดแล้วพออีกฝ่ายหนึ่งเขาหยุดพูดเราก็จะพยายามพูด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 ต่อเขาบอกว่าลองรอสัก7วินาทีปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาได้มีโอกาสได้ประมวลความคิดอะไรหน่อยแล้วค่อยพูดออกมาเลยเพิ่งไปพูดแทรกแล้วปล่อยให้มันมีความเงียบบ้างมีช่องว่างบ้างไม่ใช่ว่าแบบการสนทนามันต้องลื่นไหลปูดปราตลอดเวลาอะไรก็ไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าเนี่ยบางทีรอบ้างก็ได้จังหวะพวกนี้เป็นสิ่งที่เป็นศิลปะเนาะที่ต้องทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะคล่องขึ้นเองอีกอันนึงก็คือ T-Rex นะคะก็คือสถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้า เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องถามก่อนนะว่าเราจำเป็นต้องเผชิญหน้าไหม การเผชิญหน้าครั้งนี้คุ้มค่ากับเราไหมถ้าเราประเมินแล้วเราบอกว่าเฮ้ยคุ้มค่าถ้าอย่างนั้นเขาบอกลุยเลยเผชิญหน้าเลยนะคะแต่ในบางสถานการณ์เนี่ย ก็อาจจะไม่คุ้มที่จะเผชิญหน้าเขาบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูให้ดีเลยว่ามันควรไม่ควรแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราหลบเลี่ยงไม่กล้าเผชิญหน้ากับอะไรเลยก็ไม่ใช่อีกนะคะแต่จุดสำคัญที่สุดคือถ้าต้องเผชิญหน้าอยู่ในสถานการณ์ของ T-Rex แล้วเนี่ยพูดจาให้ตรงไปตรงมาสุภาพไม่ก้าวร้าวไม่โจมตี ไม่ไปว่าร้ายพูดง่ายๆนะคะเขาว่าตรงเนี้ยให้ระวังแล้วถ้าเราอะตัวเราเองมีความเป็น T-Rex เนี่ยคือเราชอบเป็นคนชอบโต้เถียงโต้แย้งเผชิญหน้าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าบางทีเราก็ต้อง กำจัดบางลักษณะของ T-Rex ออกไปเนาะคือความอารมณ์ที่มันแบบอยากจะโต้ตอบกระทันหันทันทีทันใดแล้วก็ลืมคิดนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งลืม empathize เขาอะก็เป็นอะไรที่อันตรายนะคะเขาเลยบอกว่าแล้วหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องฝึกอะใช้การฝึกนะคะเวลาจะพูดอะไรที่มันรู้สึกมันยากเรา ยังไม่ค่อยสบายใจอึดอัดใจยังไม่มั่นใจให้เราฝึกพูดบ่อยๆฝึกพูดกับเพื่อนสนิทก็ได้กับที่บ้านก็ได้เพื่อให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นสบายใจขึ้นแล้วเวลาพูด ในกรณีที่ต้องเผชิญหน้ามันจะ smooth ขึ้นมันจะแบบคล่องขึ้นมันจะรู้สึกว่าเราจริงใจนะเราพูดความจริงเราพูดอย่างตรงไปตรงมาแต่เราก็มีความจริงใจให้นะถึงแม้เราต้องพูดตรงๆก็เถอะอะไรแบบนี้นะคะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเราต้องไม่ทำให้ผู้สนทนารู้สึกว่าเขาถูกดูถูกดูแคลนหรือเขาถูกด้อยค่าอยู่ นึกออกไหมคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะทำให้เขาเสียความมั่นใจเสียคุณค่าของตัวเองอันนี้มันจะทำให้บทสนทนาหรือการสนทนาครั้งนั้นล้มเหลวนะคะเขาบอกว่าตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปฝึกเนาะถ้าเราต้องเผชิญหน้าและอันสุดท้ายคือถ้าเราเป็นมังกี้ก็คือเราเป็นลิงเนาะเราอยู่ในสถานการณ์ที่ทำไมที่เราต้องการการร่วมมือจากทุกๆคนเราต้องทำยังไงเราก็จะต้องแสดงความจริงใจอบอุ่นห่วงใยต้องการความร่วมมือจากทุกคนต้องการ harmony ต้องการความเป็นหนึ่งเดียวเหล่านี้นะคะเราต้องแสดงให้คู่สนทนาเราเห็นเนาะว่าเฮ้ยเราแคร์นะเราพยายามเข้าใจนะเราห่วงใยคุณนะเราต้องการการร่วมมือนะเราให้โอกาสคุณในการเลือกนะ มันมีอิสระไม่ใช่แบบเฮ้ยคุณต้องมาตามฉันทุกอย่างไม่ใช่นะอะไรเงี้ยเราต้องฝึกทักษะตรงนี้แล้วก็รู้จักยืดหยุ่นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้การสนทนาครั้งนั้นแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็สามารถลุล่วงไปได้คือพูดง่ายๆว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราเป็นสิงโตคือควบคุมสถานการณ์ได้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเป็นลิงคือต้องอาศัยความร่วมมือของผู้คนทำให้สิ่งนั้นสำเร็จเราก็ต้องพยายามทำให้ ทุกคนให้ความร่วมมือกับเราทำให้เขาเข้าอกเข้าใจเราเห็นใจเราแล้วก็รู้ว่าเราแคร์เขานะหรือว่าในสถานการณ์ที่เราเป็นหนูที่เราต้องยอม เชื่อฟังยอมทำตามยอมโอนอ่อนผ่อนตามหรือสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้า เฮ้ยเราต้องมีการตอบโต้โต้กลับเฮ้ยเราต้องทำยังไงนะคะเขาว่า4ประเภทนี้แหละหนีไม่พ้นเลยในชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะซึ่งถ้าเราสามารถนะคะเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์และก็เข้าใจธรรมชาติของการสนทนาลักษณะนี้นะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะการสนทนาในทุกประเภทได้หมดเลยนะคะพี่ผิงก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นหลักที่น่าสนใจซึ่ง เวลาพี่ผิงสอนเนี่ยบางทีพี่ผิงก็จะสอนในหลักของที่พระพุทธเจ้าท่านสอนด้วยเหมือนกันนะมันจะมีหลักการพูดอยู่นะคะก็คือการพูดที่ดีเนี่ยคือพูดความจริงอันนี้ชัดเจนเลยนะคะพูดความจริงแม้กระทั่ง white lie เนี่ยเราก็จะไม่พูดนะ white lie แปลว่าอะไรคือการโกหก แบบ เพื่อคนอื่นโกหกให้เขาสบายใจอะไรเงี้ยบางทีฝรั่งเขาใช้คำว่า white lie นะคะโกหกสีขาวอะนะคะซึ่งอันเนี้ยไม่เอาไม่ทำนะคะแค่ว่ามันเป็นความจริงที่สุภาพไหมมันน่าฟังไหม มันเป็นความจริงที่มันถูกกาลเทศะไหมคือมันถูกเวลามันถูกสถานที่ไหมเช่นแบบไม่ต้องพูดเรื่องนี้ไม่ต้องพูดลับๆหน่อยเดินไปพูดในที่สาธารณะอะไรเงี้ยมันถูกกาลเทศะไหมมันเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไหมเป็นประโยชน์ต่อเราไหมก็อาจจะเป็นความจริงแต่มันไม่เป็นประโยชน์อ่ะก็ไม่ต้องพูดก็ได้อะไรเงี้ยอันสุดท้ายก็คือเราพูดด้วยจิตเมตตาไหมก็คือเหมือนเลยที่เขาพูดเลยว่า compassion นะคะก็คือพูดง่ายว่าเราปรารถนาดีไหมไอ้คำพูดเนี้ยหรือว่าเราพยายามพูดไป เพื่ออะไรเราต้องถามก่อนนะไอ้ความจริงที่เป็นประโยชน์ถูกกาลเทศะเนี้ยเราพูดออกไปด้วยความจริงใจไหมหรือเราต้องการจะพูดเพื่อจะทิ่มแทงเขาทำให้เขารู้สึกแย่หรือเรามีจิตเมตตาจริงๆว่าเฮ้ยเราปรารถนาดีนะว่าถ้าเกิดเธอรู้เรื่องนี้มันจะเป็นผลดีกับตัวเธอเป็นผลดีกับครอบครัวเธอเป็นผลดีต่อสังคมอะไรก็ตามนึกออกไหมคะเราต้อง consider คือเราต้องพิจารณา5หลักการนี้เนาะความจริงนะคะที่เป็นประโยชน์ที่ถูกกาลเทศะพูดด้วยจิตเมตตาที่สำคัญที่สุดอีกอย่างนึงคือพูดด้วยความสุภาพน่าฟังนะคะมันทำให้เราอยากจะฟังไงเพราะถ้าเกิดเราพูดห้วนๆพูดก้าวร้าวพูดแบบไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ทันฟังเลยอะนึกออกปะอีกฝ่ายนึงก็อารมณ์ขึ้นแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆเหมือนกันนะคะ5ข้อที่หญิงก็ใช้อยู่นะคะเป็นหลักที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้เรื่องในหลักของการพูดนะวาจาสุภาษิตเนาะหรือว่าจะมีปิยวาจาด้วยก็ยิ่งดีนะคะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของหนังสือ Rapport นะคะ ครั้งต่อไปอยากจะให้รีวิวเรื่องอะไรก็สามารถบอกมาได้นะแล้วก็ อย่าลืม subscribe ในช่องเกลารีวิวนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับรายการของเราด้วยแล้วก็โครงการของเราด้วยนะคะถ้ามีนะคะบริษัทองค์กรนะคะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะคะอยากจะสนับสนุนให้เกลานิสัยอันตรายของเราเนี่ยดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะเราก็จะมีการขึ้นตรงนี้ให้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ